มาริโอ้ต้องยิ้มเขินบ้างแหละเมื่อแฟนสาว จันจิ โผล่เมนต์กลางไอจีแบบนี้ เป็นอีกคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานพอสมควร สำหรับพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเลอร์ กับหวานใจสาวคนสวยอย่าง จันจิ จันจิรา จันทร์พิทักษ์ชัย แต่ก็ไม่ค่อยจะมีมุมหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันเท่าไหร่ โดยหนุ่มโอ้ก็เคยให้สัมภาษณ์กับรักครั้งนี้ว่า ทุกอย่างแฮปปี้ดี ไม่หวือหวาตามสไตล์คู่ของคนอื่น ส่วนเรื่องอรรถรสรักเจ็ดสี เจ้าตัวพูดเลยว่าไม่กลัว เพราะเชื่อว่าอยู่ที่คนสองคน ซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้วางแผนอนาคตไปไกล ตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสที่การทำงานมากกว่า ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักๆออกสื่ออีกครั้ง โดยหนุ่มโอ้ได้โพสต์ภาพคู่กับเด็กๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณครูต๋อ และเด็กๆ บ้านเด็กอ่อนในสลัมมากนะครับ น้องๆน่ารักมาก ดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ แต่ความน่ารักมันอยู่ตรงที่ว่าหวานใจสาวอย่างจันจิ เขามาคอมเมนต์แซวแฟนหนุ่มว่า แยกไม่ออกเลยไหนเด็กไหนพี่โอ ฮั่นแน่มีความหวานความแซวกันออกสื่อแบบนี้ คู่นี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ